สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยจะพาพี่น้องมาติดตาม กับเลขลาวพัฒนากันต่อครับพี่น้อง ครับสำหรับลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ หวยลาวเนาะครับเนาะครับผล เลขบนออก เก้าศูนย์ห้า ครับผมล่าง ศูนย์เก้า ครับพี่น้องครับสำหรับเลขวิ่งของบ่าวแหลมเนาะครับเนาะครับเด่นเก้า เด่นเก้าตัวฟัน ศูนย์เจ็ดบ่มาได้พี่น้องครับ ศูนย์เจ็ดบ่มาครับ มา ศูนย์เก้า ตรงๆเลยครับผมครับออกลางเนาะครับเนาะครับสำหรับสามตัวลักลอยครับผมลักลอยก็หลุดไป ลักลอยได้หกกับเจ็ด หกกับปีนเป็นเก้าซะพี่น้องครับต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องครับ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่เนาะครับเนาะพี่น้องลองสังเกตเบิ่งได้พี่น้องวันที่เนาะครับเนาะครับวันที่ก็คือ งวดแรกกับวันที่สองครับผม งวดที่สองกับวันที่ห้า งวดนี้งวดที่สามนะครับเนาะของปีนี้ครับของเดือนที่หนึ่งครับผมก็คือวันที่เก้าครับผมวันที่เก้า มาหมดเลยพี่น้องครับมาหมดเลยครับอันนี้คือการสังเกตนะครับเนาะครับโมเมนต์สูตรการคำนวณแต่ว่าเป็นการสังเกตนะครับเนาะครับ มาทุกมือเลยครับอ่ะมาเบิ่งกันอีกครับผมสำหรับในงวดที่จะถึงนะครับเนาะครับจะมาหรือบ่มาครับพี่น้องครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะกำลังติดตามรับชมผลงานของบ่าวแหลมอยู่ในขณะนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยกันนำครับบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนะครับเนาะกับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่โชคที่มานครับผมครับสองตัวครับพี่น้องครับตรงๆกันเลยศูนย์เก้าครับผมเข้าตัวกันนะครับเนาะเลขสี่คู่ครับพี่น้องเลขสี่คู่ถือว่าบ่หลายนะครับเนาะครับ พอฝัดพอเวียงครับสำหรับเลขวิ่งครับผมก็มาถึงบนถึงล่างกันเลยครับผมดีใจครับใส่วิ่งใส่ลูดนำครับสำหรับงวดนี้นะครับเนาะก็ตามกันต่อครับผมกับลาวพัฒนานะครับเนาะครับสำหรับวันที่ครับผมในงวดที่จะถึงกัน มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ครับสำหรับวัน ที่หวยจะออกครับผมครับจะเป็นวันจันทร์นะพี่น้องครับวันจันทร์ที่ วันจันทร์ที่สิบสอง ครับวันจันทร์ที่สิบสอง จันทร์ที่สิบสองมกราคมสองห้าหกเก้าครับพี่น้องครับสองห้าหกเก้า ปีพศยังบ่ทันออกเด้อพี่น้องสำหรับปีนี้ระวังเด้อครับผมครับ เพราะว่าในงวดที่จะถึงเลขบ่าวแหลมรู้สึกจะมีอยู่ครับผม ครับสำหรับครับชุดวินครับพี่น้องครับชุดวิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าห้า ครับสำหรับในชุดวินพี่น้องก็สามารถจับได้เนาะครับเนาะครับเป็นชุดกันก็ได้ก็คือหนึ่งเจ็ดครับแล้วก็ หนึ่งเก้า เก้าห้าครับผมครับอันนี้ก็คือ อยู่ในชุดวินมีแค่นี้เนาะครับเนาะครับสามตัวก็ลองวินกันเอาไว้เบิ่งครับผมครับ ครับสำหรับครับผม เลขวิ่ง เลขวิ่งเนี่ย ตัวเดียวนี่ครับพี่น้องครับถือว่าเก่งอยู่ด้วยครับผมถือว่าเก่งอยู่ครับ ครับสำหรับครับผมเลขวิ่งงวดนี้บ่าวแหลมฟันเก่าครับพี่น้องครับไปมักกะตามได้ครับผมบ่มักกะสามารถเลื่อนผ่านกันได้ เลขวิ่ง ครับฟันเก้าตัวฟันครับพี่น้อง ฟัน เก้าห้าครับผมครับ ผู้ใดมักนำแน่เนาะครับผมครับสำหรับเลขนะครับเนาะครับในงวดที่ผ่านมาหลายอาจารย์หลายสำนักครับผมเก่าหาเนาะครับเนาะครับเห็นกันเยอะพอสมควร อ่ะมาเบิ่งกันครับผมสำหรับตัวกันตัวร่อง ครับ เลขนี่กะ พี่น้องบ่าวแหลมต้องขอประทานอภัยได้เด้งหน้าเด้งหลังครับอย่าเฝ้าไล่ตาเด้อ ครับอย่าเฝ้าไล่ตา <laughs> เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดครับพี่น้องครับไปมักกะตามได้ครับผมครับบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เลย ครับสำหรับหลักร้อยนะครับเนาะครับกะมันปีนทางพี่น้องครับเอาไหม ครับมาตามกันต่อ หลักร้อยบ่าวแหลมงวดนี้ เขาหรือหลุดเนาะครับเนาะครับมาตามกันเบิ่งเด้อพี่น้อง เก้ากับศูนย์ ครับหลักร้อยงวดนี้ได้เก้ากับศูนย์เด้อพี่น้องครับหลักร้อยงวดนี้ได้เก้ากับศูนย์ ครับ ขีดง่ายๆมันจะได้ชัดเนาะครับเนาะครับเก้ากับศูนย์หลักร้อยไผมมักก็ตามเด้อพี่น้องครับบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ ครับเดี๋ยวพี่น้องบ่เห็น ครับหลักร้อย <laughs> ยังขีดตัวแดงบ่เห็นเด้อบ่าวแหลมคือว่า ครับย้ำให้อีกกันนะ ครับ iPhone นี่ขึ้นอยู่กับน้ำหนักในการย้ำเนาะครับเนาะครับมันจังค่อยสิชัด ครับสำหรับครับผมครับเลขสามตัวครับพี่น้องครับเลขสามตัว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าจั่งซี้พี่น้องก็กันไว้นำเด้อครับผม กัน กันหนึ่ง หนึ่งหกห้าไปจั่งซั้นครับผมครับ เว้าไปเสร็จแล้วมันมักปีนมาครับ <laughs> เจ็ดเก้าห้า ผู้ใดบ่อยากคิดก็ตามนี้เลยเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดต้องการที่จะกันนะครับเนาะครับกันก็อย่าลืมครับผมครับหกกับเก้าเบาแล้วมียังย้อนแย้งกันอยู่ครับ ครับสำหรับแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับผมครับวันจันทร์ครับพี่น้องที่จะถึงตามกันต่อเด้อพี่น้องครับถือว่าแนวทางบ่าวแหลมน่าติดตามอยู่เด้อพี่น้องครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางบ่เยอะเนาะครับเนาะบ่าวแหลมก็ต้องขอบคุณขอบคุณสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งแล้วก็ครับทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะถึงบ่าวแหลมจะบ่ได้ตอบพี่น้อง เอฟ ซี ก็ครับบ่าวแหลมก็เข้าไปอ่านเบิ่งอยู่ครับผมมีกำลังใจอยู่ครับก็ดีใจครับผมครับ ฝากเข้ามากด แชร์กดไลค์กดคอมเมนต์หลายๆได้พี่น้องครับ สำหรับแนวทางนะครับเนาะครับก็จะพยายามครับผมพัฒนาอยู่ตลอด ครับสำหรับสูตรเทียบเคียงครับพี่น้องก็ถือว่าครับมาชนกันอยู่พี่น้องครับมาชนกันอยู่เนาะครับเนาะครับก็ต้องลองพิจารณากันเบิ่ง ครับสำหรับในงวดนี้เนาะครับเนาะครับมีสูตรที่เทียบเคียงกันอยู่สองสูตรสามสูตรเดี๋ยวมาเทียบเคียงกับสูตรชุดหลักเนาะครับเนาะครับ เลขที่เฮาแบบ ควรระมัดระวังเอาไว้ครับพี่น้อง เก้าห้าแปดห้าเนาะครับเนาะครับลงแต้มไว้นำครับในงวดที่จะมาเนาะครับเนาะครับลองลงแต้มเอาไว้นำเพราะว่างวดที่ผ่านมาครับผมถ้าเฮาลงแต้มครับ นับลงมาศูนย์ห้ามีคือกันครับพี่น้องครับ นับขึ้นไปครับก็มีศูนย์เก้าตรงๆคือพี่น้องเห็นนั่นแหละครับผมลองนับย้อนเบิ่งเลขเบ้าแหลมเบิ่งบ่ยากพี่น้องครับตัวฟันคือเก่าตัวฟันคือเก้าห้าครับสองตัวนี้ครับพี่น้องแต้มจะขึ้นจะลงนะครับเนาะครับ สองตัวนี้ไผมากหาก็เอาหามาวิ่งครับพี่น้องครับสามารถเลือกพิจารณากันได้เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมครับบ่าวแหลมเนาะครับเนาะก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเนาะพี่น้องครับขอให้พี่น้องปังๆครับผมกับลาวพัฒนาของบ่าวแหลมครับผมตามต่อกันเด้อพี่น้องครับ ของงวดประจำวันจันทร์ครับพี่น้องครับลงให้เลยเพราะว่าแนวทางมันเข้านะครับเนาะครับพี่น้องจะบ่ได้รอครับผมครับ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม